สวัสดีค่ะ พบกับสวนไม้อวบน้ำพี่ Aum Haworthia อีกครั้งนะคะ วันนี้หลายๆคนอยากเห็นวิธีการให้น้ำของฮาวเทียกันว่าอุ๋มให้แบบไหนและรดยังไงเนาะ คืออุ๋มจะรดจนชุ่มกระถางเลย เพราะว่าไม้มีรากแล้ว ในกรณีที่ไม้มีรากแล้วก็ควรจะรดจนชุ่มกระถางเลย เดี๋ยวมาดูค่ะ อุ๋มใช้ฝักบัวแบบนี้ค่ะ ฝักบัวแบบนี้เนาะ เขาก็จะมีความละเอียดประมาณ อุ๋มจำไม่ได้ว่า1,000รูหรือว่า2,000รูเนาะ แต่ก็จะเป็นฝอยอะค่ะ มันจะ ดีกับไม้หน่อย ก็เดี๋ยวลองดูกันแล้วกัน เนี่ยค่ะ อุ๋มจะรดอย่างเงี้ย เมื่อกี้อุ๋มรดชั้นบนไปแล้วค่ะ ชั้นล่างหน่อย ชั้นล่างก็ได้เวลาแล้วค่ะ ตามนี้ ชั้นนี้เหมือนกัน ถามว่ารดอีกทีตอนไหน อุ๋มจะรดเมื่อดินที่หน้ากระถางแห้งเท่านั้นค่ะ กระถางของดินแต่ละบ้านจะแห้งไม่เหมือนกันเนาะ ของอุ๋มก็จะแห้งประมาณสัก 4-5 วัน บางทีก็3 วันแล้วแต่ค่ะ จะประมาณนี้ เดี๋ยว พอแล้วค่ะ <laughs> นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม ฝักบัวแบบนี้ พอแล้ว อันนี้คือวิธีให้น้ำน้องฮาวเทียของที่สวนกัน แบบนี้ค่ะ จะมีบางต้นเนาะที่แบบว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในกรณีตัวนี้ค่ะ รู้สึกว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะ อุ่มน่าจะมีอะไรอุดตันตรงรูนิดนึง จริงๆด้วย พอขยับแล้วน้ำมันไหลออกไม่ดี เห็นไหมคะ ตอนนี้น้ำเริ่มไหลดีละ อันนี้อุ่มจะล็อกไว้ค่ะ ไม่ให้ต้นเขาขยับ เพราะเขายังเล็กอยู่ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือวิธีให้น้ำ น้องฮาวาเทียของที่สวนค่ะ เผื่อใคร บางคนถามเนาะว่า เอ๊ะ ให้ยังไง ให้แบบนี้เลย ตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเอา แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขยับคลิป ให้ดูก่อน หลังจากที่ Aum รดเสร็จแล้ว อันนี้เป็นเวลาน่าจะ เกือบ6 โมงวันนี้อากาศเย็นค่ะ อากาศดีมากก็เลยให้น้ำฮาวาเทียไว เพราะว่า เดี๋ยวจะเข้าบ้านไวค่ะวันนี้ ตามนี้ นี่อันนี้ก็ ถามว่าเป่า ยอดที่ค้างอะ น้ำอะค่ะที่ค้างตามยอดไหมยังไม่เป่าค่ะ ก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยค่ะเดี๋ยวไว้ตอนเช้าค่อยมาตรวจน้ำ ตามซอกใบอีกทีหนึ่ง ก็ตอนกลางคืนค่ะไม่เป็นไรเขาให้เขาได้รับ ความชุ่มชื้นเพราะว่าปากใบเขาจะเปิด ในช่วงเวลานี้แหละก็เริ่มจะเปิดแล้วเราก็ให้เขาได้ สดชื่นกันไปก่อน ดูใกล้ๆสดชื่นเนาะอันนี้คือวิธีให้น้ำค่ะอย่างที่เคยบอกว่าให้น้ำเมื่อดินแห้ง ดินแห้งแบบไม่ได้แห้งสนิทไป 4-5 วันทิ้งช่วงนะคะดินใกล้ๆจะแห้งเงี้ย Aum ก็ให้ วิธีดูง่ายๆคือ Aum ดูจาก Aum จะเน้นดินญี่ปุ่นเป็นหลักเลย เนี่ยสีดินยังเนี่ยเพิ่งรดน้ำใหม่ๆเดี๋ยวสีดินแห้งค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่สีดินเปลี่ยนสีน่ะเดี๋ยวเราค่อยให้ น้ำน้องใหม่อีกทีหนึ่ง ค่ะประมาณนี้ จะเห็นว่าอย่างที่เคยบอกค่ะ ชั้นตะแกรงจะเป็นรูเห็นไหม มันจะระบายน้ำและอากาศได้ดี นี่คือวิธีที่ ฮาวาเทียที่สวยข้างล่างก็ ครบข้างล่างนี่จะ1 อาทิตย์ บางทีก็ตามๆกันนี่แหละค่ะพอปลูกแล้วก็ให้น้องไป รดเรียบร้อยแล้ว สวย บ๊ายบายค่ะวันนี้กับวิธีการให้น้ำฮาวาเทียของสวน Aum นะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ